รื่องเศษส่วน โดยมาสเตอร์ทิวากรประชาโรจน์ครับ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ การเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบเศษสี่ส่วนห้ากับเศษสามส่วนห้า นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าตัวส่วนเท่ากันนะครับ ก็คือห้าเท่ากัน ในกรณีแบบนี้นะครับ ให้นักเรียนเปรียบเทียบตัวเศษ จากโจทย์จะเห็นว่าตัวเศษสี่มากกว่าสามแสดงว่าเศษสี่ส่วนห้ามากกว่าเศษสามส่วนห้าดังนั้นเศษสี่ส่วนห้ามากกว่าเศษสามส่วนห้านะครับ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับ ให้นักเรียนพิจารณาที่ตัวเศษ ถ้าตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่า เศษส่วนนั้นจะมีค่ามากกว่านะครับ ต่อมาดูการเปรียบเทียบจำนวนคละบ้างนะครับ จากตัวอย่างเปรียบเทียบหนึ่งเศษสี่ส่วนเจ็ดกับสองเศษหนึ่งส่วนเจ็ดในกรณีที่เป็นจำนวนคละนะครับ ให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนนับก่อนนะครับ จากโจทย์นักเรียนจะเห็นว่าหนึ่งน้อยกว่าสองนั่นแสดงว่าหนึ่งเศษสี่ส่วนเจ็ดน้อยกว่าสองเศษหนึ่งส่วนเจ็ดดังนั้นหนึ่งเศษสี่ส่วนเจ็ดน้อยกว่าสองเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนะครับ ในการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันที่เป็นจำนวนคละให้เปรียบเทียบจำนวนนับก่อนนะครับ ถ้าจำนวนนับของเศษส่วนใดมากกว่า เศษส่วนนั้นก็จะมากกว่านะครับลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เปรียบเทียบสองเศษหนึ่งส่วนสี่กับสองเศษสามส่วนสี่นะครับ กรณีนี้เป็นจำนวนคละให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนนับก่อน นักเรียนจะเห็นว่าสองเท่ากับสองถูกไหมครับ ถ้ากรณีที่จำนวนนับเท่ากันนะครับ ลำดับต่อไปให้นักเรียนเปรียบเทียบตัวเศษนะครับ ตัวเศษคือเศษหนึ่งส่วนสี่กับเศษสามส่วนสี่นักเรียนจะเห็นว่าหนึ่งมีค่าน้อยกว่าสามนะครับ แสดงว่าเศษหนึ่งส่วนสี่น้อยกว่าเศษสามส่วนสี่นะครับ ดังนั้นสองเศษหนึ่งส่วนสี่จะมีค่าน้อยกว่าสองเศษสามส่วนสี่ใจความสำคัญนะครับ ถ้าจำนวนนับเท่ากันให้พิจารณาที่ตัวเศษ ถ้าตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่า เศษส่วนนั้นก็จะมีค่ามากกว่านะครับสำหรับในวันนี้นะครับมาสเตอร์ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ